ครับสวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายแหละทุกท่านด้วยนะครับ <coughs> อยู่กับBossggAFK เช่นเคยมาวันนี้ผมจะวาดรูปคุณพี่ไอชาชื่อจริงเขาชื่ออะไรนะ เออช่างมันเถอะเนาะ <coughs> วันนี้จะวาด fan art ให้คุณไอชาหรือคุณ พี่ไอชาที่ทุกคนชอบเรียกกันนั่นแหละเนาะ <coughs> เราบอกว่าประวัติความเป็นมาของพี่เขาเลยแล้วกันเนาะพี่เขาชื่อว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไปหาแป๊บ ช่างมันแล้วกันหาชื่อจริงไม่ได้ ค่อยขี้เกียจหาแล้วอ่ะ <coughs> คุณไอชาณตอนนี้เป็นเอ่อเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหกสาม นั่นเอง <coughs> ซึ่งเป็นวันเกิดของพี่ไอชา ว้าวเพิ่งรวยเนี่ยทำไมผมก็คิดในใจทำไมเพิ่งบอกกันทันทีเลย และเอ่อ <coughs> คุณพี่ไอชาเนี่ยได้ทำเอ่อได้มีซิงเกิลแรกเป็นของตัวเองแล้วคือเพลง เอ่อ โดยที่เธอไม่รู้นั่นเองอืม ใช่แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สำหรับเอ่อ เอ่อ เอ่อ อ่า อ่าแถไปเลยแหละ <laughs> ไม่หยุดไม่เซ็นสักทีอ่ะ อืมอืม <coughs> โอเคเนาะ <coughs> ถ้าใครได้ดูคลิปวันนี้มันเกิดใครเอ่ยอย่างเงี้ยผมก็จะทิ้งลิงก์ว่า ช่องของพี่ไอชาหรือไอช่า แชนแนล นั่นเองเนาะที่ทุกคนชอบเรียกกันนั่นเองแล้วก็ซิงเกิลแรกแล้วก็ คลิปบอกวันเกิดในใต้คลิปไอไอลิงก์อันสุดอันสุดท้ายนั่นคือคลิปบอกวันเกิดเนี่ย ไอคลิปนั้นนั่นแหละเจ้าแมวเนี่ยอย่าเพิ่งตะโกเซ่เออไม่ใช่อย่าเพิ่งนี่สิ เออบอกก่อนว่าแมวนั้นไม่ใช่แมวบ้านผมนะบอกก่อนอืม แต่เป็น แมวไม่รู้ข้างบ้านหรือที่ไหนแหละอืม มันมาไกลมากเลยอ่ะเออ แมวมันชอบมาหาผมล่ะ อืมมันอยากจะเข้าห้องชิปเป่งไปบ่เลยอ่ะท่านผู้ชมอืม เออใช่ คลิปนี้โคตรเหนื่อยเลย มันไม่เหนื่อยมันเหนื่อยมันเมื่อยมือเว้ยเวลาถือกล้องไปอ่าวาดไปอ่ะอะไรเงี้ยอืม ผมก็ต้องมาส่องทุกเวลาว่าเออ วันเออเป็นไงมั่งอะไรอย่างงี้เฮ้ยเจ้าแมวน้อยอย่าเพิ่งนี่สิผมชอบเรียกว่าเจ้าแมวน้อยนั่นเองเพราะว่ามัน ไม่รู้อะแล้วแต่อารมณ์ตัวเองอืม <coughs> แล้วผมก็เพิ่งรู้ว่า คุณพี่ไอชาสูงไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเซน มาตรฐานโลลิเลยเนาะคุณพี่ไอชาเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเจอคลิปไอ้นี่แล้วน่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อคุณพี่ไอชานั้นเกิดวันที่ยี่สิบเก้าวันอังคารกรกฎาคมสอง สองอะไรนะสองห้าสี่หกนั่นเองเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวชื่อจริงเอ้ย เฮ้ยชื่อจริงนี่มันฟังไม่ทันจริง <coughs> เออจะพูดยังไงไม่ให้โดนโลกโลกสวยด่าวะ <coughs> เอาง่ายคือคุณพี่ไอชาเขาใช้เสียงอีกเสียงหนึ่งแล้วกันเป็นการตัดเสียงนั่นเองเนาะอืม เสียงจริงเขาแบบสวัสดีค่ะหนูไอชาไอสิตาลาสักอย่างแบบผมฟังไม่ทันละ เวลาแบบเสียงจริงๆเวลาเสียงแบบที่เขาอัดแล้วเปลี่ยนเสียงใช่ไหมแบบสวัสดีค่ะดูนั่นเออไอ ไอชานะคะ อะไรประมาณเนี้ยอืมแต่เสียงจริงแบบโอ้ผมอึ้งเลยอ่ะโอ้เพิ่งเห็นนะเนี่ยเสียงแบบนี้ คือเสียงแบบเอ่อที่ผมไปฟังเนี่ยเสียงเหมือนเพื่อนผมสักคนหนึ่งนั่นแหละแต่ผมนึกไม่ออกอืม <coughs> แล้วก็นะ กล้องทำไมมัน ปวดประสาทกินแล้ววะ มันเห็นแค่ตรงเนี้ยเออ เอ้ยหันสิวะเออเออเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอัดคลิปแล้วทำไมมันหันแต่ว่าไม่เข้าใจอารมณ์ Where's the freak <coughs> แล้วบอกก่อนว่าคุณพี่ไอชาปีนี้สิบอายุสิบเจ็ดแล้วจ้า อืมห้าสิบสี่หรือไม่หรือสิบห้าแล้วก็ ตึงตึงตึง เอฟ บี ไอ เปิดประตูปึ้ง เพื่อ จิบคอว่ะ <coughs> อืม จะพูดไงต่อดี คือพี่ไอชาเขาทำคลิปตั้งแต่ ทำคลิปมาแล้วหนึ่งปี นะ ตั้งแต่คลิปเอ่อไอชาไม่ใช่ VTuber แล้วก็ question mark หรือเครื่องหมายตกใจแหละ แล้วก็วงเล็บคลิปแนะนำตัว อ่า อ่า <coughs> เออ ถ้าเกิดใครสังเกตนะเนี่ย ยูทูบเบอร์เอาง่ายคือยูทูบเบอร์เกือบทุกสายอะทุกสายเลยแล้วกัน เอ้ยเกือบทุกสายจะไม่ค่อยเปิดหน้ากัน ผมก็ไม่เข้าใจทำไมไม่เปิดหน้ากันวะ โอเคเนาะอืมซึ่งช่องของคุณ โอ้ คนดูเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นับเวลาตั้งแต่วันที่สามสิบกรกฎาคมสองห้าหกสามเวลาหกโมงเก้านาทีหกโมงเย็นนะณตอนนี้วิวมีอยู่ทั้งคลิปเลยนะ ทั้งหมดเลยนะอืม สิบเอ็ด ล้านสาม แสนสองหมื่นหกร้อยสี่วิว ว้าว สุดยอดไปเลย <coughs> แล้วมาอ่านคำเกี่ยวกับกันดีกว่านะกุป้า VTuber idol is Aisha is here Miss Aisha is joy visual content here มีภาษาไทยด้วยนะสวัสดีค่ะไอชาเวอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเวอร์ เวอร์ชันเขียนนี้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่เหรอ มันต้องอ่านอย่างสิ เอ่อเวอร์ เอออ่านเวอร์ชันไอดอลแล้วกันมาแล้วค่ะพบกับเรื่องราวแสนสนุกสนานเฮฮาแบบฉบับไอชาได้ที่นี่เย้ เวทกด <laughs> ซึ่งช่องนี้เอ่อเป็นช่องเหมือนคู่แข่งกับคุณยูจัง Channel นั่นเองเนาะที่ผมเคยลงคลิปแบบได้หัวใจกับเขาแล้วเออในแถบบุชนนะนะอืม <coughs> เราจะเราจะไม่พูดถึงพี่ยูจังเพราะว่าคลิปนี้ไม่ได้พูดถึง คลิปนี้ไม่ได้พูดถึงพี่ยูจังนั่นเองเนาะ <coughs> คือในคลิปนี้ก็จะเมื่อยมือเปลี่ยนมือมั่งอะไรมานี้นั่นเองเนาะ <coughs> ทุกคน <coughs> อืม ใช้ได้นะเนี่ย <coughs> โอ้ใช่แล้วทุกคนว้าวโอ้พี่ไอชาติดตามช่องอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวช่องนี้ไอช่องที่ผมอิจฉาดิ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอ๋อผมเปิดช่องอื่นมาดูไงแล้วแบบ เฮ้ย เฮ้ยคลิป collab กับ โอ้ภาษาไทยโอ้ คนญี่ปุ่นเขาจะอ่านภาษาไทยออกกันเหรอวะ เว้ยบริษัทนี้ด้วยโอ้โหเจ๋งสุดยอด เออ อันนี้คือ อี พี แรกก็บอกก่อนนะผู้ชมอืม <coughs> โอ้โหช่องที่เคย collab ด้วยดีว่าโอ้โห ตัวละครน่าหนักมากเลย <laughs> โอเคนะ <coughs> พังกันพอดีมั้ง <coughs> อืม <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาโอ้ หนึ่งส่วนตัวด้วยว่ะเอาวะเอาวะเอาเอาวะตึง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  ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะบอกความหมายของ VTuber ในภาษา YouTube ให้ฟังในความหมายของผมนั่นเองเนาะ VTuber คือ ไอ้ VTuber คือสายใหม่ประจำ สองพันยี่สิบ นั่นเองซึ่งทุกๆปีจะมีสายใหม่นั่นเองซึ่งผมก็รอปีหน้าว่าจะมีสายอะไรมาใหม่นั่นเองเนาะจะได้รู้ว่าลองไงอืม <coughs> โอ้ โอ้โห คือการที่จะมีซิงเกิลเป็นของตัวเองเนี่ย มันต้องใช้แรงกายใจ หลายเยอะเลยอ่ะเออ อ๋อใช่ในคลิปนี้ก็แบบ ขาอัดซนเลี้ยว <laughs> ไม่น่าพูดเลยยังโดนคนดูด่า ผมไม่เกี่ยวแล้วผมไม่เกี่ยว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  คือขาทรงพลังนั่นเอง <laughs> ขอโทษครับ อืม เออใช่แล้วทุกคนอ่าอะไรนะ Free Fire จะมีมีอัปเดตมาใหม่นั่นเองซึ่งผมยังไม่เปิดเข้าเกมเลยผมจะเข้าพร้อมกับท่านผู้ชมนั่นเองแล้วอืมโอ้โห ใครบังอาจ spoil ข้าละก็ ข้าจะหยุดจัง เออ ใช่ปะเถอะนะเออลืมบอกไปว่าทำไมผมไม่ใส่ intro เออเพราะว่าเพื่อเป็นการให้เกียรติของคุณพี่ไอชาหรือพี่ ชื่อ ชื่ออย่างว่าผมก็จำไม่ได้แล้วคือผมฟังไม่ทันนั่นเองเนาะอืม <coughs> ซึ่ง <coughs> ผม ให้เกียรติเขาเองโดยการไม่ใส่ intro ให้เพราะว่า เขาช่องเขาดังแล้วนั่นเองเนาะ ก็ โอ้ยพอนั่นเลย <coughs> ผมขอให้คุณพี่ไอชาถึงหนึ่งล้าน subscribe แล้วก็ <coughs> ขอให้มีแต่คนดูรักคน เอ่อ ขอให้มีแต่คนดูรักสุขภาพร่างกายแข็งแรงจะได้เดินไม่ได้ทุยแหมยืมบุกของคุณ ใช้เวลาสักหน่อยนะเองนะขอยืมหน่อยนะ โอเค <coughs> ขอให้พี่ไอชาตายไวๆเฮ้ยไม่ใช่ขอให้ดูเยอะขอให้มีคนดูเยอะๆ ขอให้ประสบความสำเร็จไปยิ่งยิ่งขึ้นไปโอเคสำนี้สงสัยอันนี้ผมเมื่อยแล้วโอเคแล้วสวัสดีไปละ